เราผจญแดดฝนไป มีน้ำใจอันมั่นคง สามัคคีผูกพันยิ่งยงความ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับดิฉัน wanwisa phokong และรายการเรื่องเล่าชาวผสมเทียมค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอผลการดำเนินงานของศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ
ผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก เป็นหน่วยงานส่วนกลางสังกัดกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีที่ตั้งอยู่ภูมิภาคในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก โดยมีภารกิจ หน้าที่ ความรับผิดชอบ ดังนี้ หนึ่ง ศึกษา ค้นคว้า วิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีการผสมเทียม และวิทยาการสืบพันธุ์ ปัญหาทางระบบสืบพันธุ์ รวมทั้งการตรวจวินิจฉัย เพื่อหาสาเหตุและการแก้ไขปัญหาทางระบบสืบพันธุ์ ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ สอง ปฏิบัติงานด้านเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ การทดสอบสกุลสัตว์ การแก้ไขปัญหาทางการสืบพันธุ์ การปรับปรุงและขยายพันธุ์ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ สาม วางแผน กำกับ ดูแล และให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยผสมเทียมในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง จำนวน เก้า จังหวัด ได้แก่ จังหวัดพิษณุโลก อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ตาก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ และสุโขทัย สี่ เป็นห้องปฏิบัติการเบื้องต้นสำหรับการวินิจฉัยปัญหาการผสมพันธุ์ การผสมติดยาก ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผลการปฏิบัติงานในโครงการหรือกิจกรรมที่สำคัญสำคัญดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการผสมเทียมและติดตามลูกเกิดจากการผสมเทียม โคเนื้อ โคนม และกระบือ เป้าหมายการผสมเทียมรวมทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ตัว ดำเนินการได้ สามหมื่นสองพันเก้าสิบเอ็ด ตัว คิดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายการติดตามลูกเกิดจากการผสมเทียมรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัว ดำเนินการได้ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบหก ตัว คิดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจังหวัดที่มีผลงานอันดับหนึ่งคือ จังหวัดเพชรบูรณ์ ผสมเทียมทั้งหมด ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัว สอง กิจกรรมการผสมเทียมแพะ เป้าหมายการผสมเทียมรวมทั้งสิ้น ห้าร้อย ตัว ดำเนินการได้ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ตัว คิดเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะผสมเทียมได้ต่ำกว่าเป้าหมาย แต่เมื่อเปรียบเทียบกับทุกปี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ สามารถทำได้ค่อนข้างดี มากกว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตัว คิดเป็น หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ สาม กิจกรรมภาพถ่ายรูปเกิด เป้าหมาย หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ตัว ผลงาน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด ตัว คิดเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ การตรวจประเมินหน่วย หกสิบสอง หน่วย ผลงานได้ เอ ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด หน่วย โดยสามารถผ่านการประเมินทุกหน่วยผสมเทียม ห้า การแก้ไขปัญหาระบบสืบพันธุ์ ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาระบบสืบพันธุ์ รวมทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปด ตัว แยกเป็นโคนม สองร้อยห้า ตัว โคเนื้อ ยี่สิบเอ็ด ตัว กระบือ สอง ตัว ซึ่งศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเพิ่มผลผลิตและลดรายจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้ และการดำเนินการดังกล่าวจะทำอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ของเกษตรกรต่อไป หก โครงการผลิตพ่อโคนมพันธุ์ทรอปิคอลโฮลสไตน์
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก ได้ขยายโครงการไปที่อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ เนื่องจากในจังหวัดนครสวรรค์ เกษตรกรหันมาสนใจในการเลี้ยงโคนมเป็นจำนวนมาก ได้จัดตั้งหน่วยมาสเตอร์บูลอำเภอตากฟ้าขึ้น ตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ ผลการดำเนินงานของโครงการมาสเตอร์บูลของศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก หนึ่ง ทำทะเบียนประวัติ เป้าหมาย หนึ่งร้อย ตัว ผลงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัว คิดเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง ทำสถิติการให้ผลผลิตน้ำนม เป้าหมาย หกพัน ตัวอย่าง ผลงาน เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม ตัวอย่าง คิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม การให้คะแนนลักษณะรูปร่าง เป้าหมาย หนึ่งร้อยสามสิบ ตัว ผลงาน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตัว คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก สามารถติดตามลูกโคเพศผู้ที่เกิดจากพ่อท็อปบูลรุ่น สิบเก้า ได้หนึ่งตัว เกิดในฟาร์ม บุญนาอุดศรี ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์
ที่ผ่านมานั้นเป็นผลการดำเนินงานในโครงการหรือกิจกรรมที่สำคัญสำคัญเท่านั้น ยังมีงานอีกมากมายในความรับผิดชอบของศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก นอกจากนี้เรายังมีการดำเนินงานเชิงรุกที่ทำเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเป็นการบริการประชาชนให้ได้รับประโยชน์สูงสุด โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ
หนึ่ง กิจกรรมเชิงรุก เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ผสมเทียมแพะ ในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก ได้จัดการฝึกอบรมครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการผสมเทียมแพะอย่างถูกต้องและเหมาะสม สามารถนำความรู้ไปใช้ในการบริการเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบได้ โดยมีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมจากจังหวัดนครสวรรค์ กำแพงเพชร อุทัยธานี ตาก สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน และเจ้าหน้าที่ผสมเทียมในสังกัดศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก ทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน หนึ่งจุดสอง โครงการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติด้านงานผสมเทียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก คัดเลือกหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ผสมเทียมในพื้นที่รับผิดชอบ เก้า จังหวัด ที่มุ่งเน้นการปฏิบัติหน้าที่การงาน ทุ่มเทความรู้ ความสามารถ ตลอดจนจิตสำนึกในการปฏิบัติงาน และการให้บริการที่ดี สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติคุณส่งเสริมเจ้าหน้าที่ผสมเทียม ที่ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี ให้สังคมได้รับรู้ และเป็นเกียรติประวัติในชีวิต จำนวน หก รางวัล ดังนี้ หนึ่ง ผู้ทรงคุณค่าด้านงานผสมเทียม ได้แก่ นายอำนาจ นวรัตนารมณ์ หน่วยผสมเทียมศรีนคร จังหวัดสุโขทัย สอง หน่วยงานหรือบุคคลที่ให้การสนับสนุนงานผสมเทียมยอดเยี่ยมได้แก่ นายสัตวแพทย์พัลลภ ลูกอินทร์ ข้าราชการบำนาญ อดีตนายสัตวแพทย์ กลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ สาม บุคคลที่มีผลการปฏิบัติงานยอดเยี่ยม ได้แก่ นายอุดม คำสง หน่วยผสมเทียมวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สี่ จังหวัดที่มีผลงานผสมเทียมยอดเยี่ยม ได้แก่ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตาก ห้า หน่วยผสมเทียมยอดเยี่ยม ได้แก่ หน่วยผสมเทียมลานสัก จังหวัดอุทัยธานี หก ขวัญใจภูธร ได้แก่ นายอุดม คำสง หน่วยผสมเทียมวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งได้จัดพิธีมอบรางวัลในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก โดยได้รับเกียรติจาก นายสัตวแพทย์ณรงค์ เลี้ยงเจริญ ผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ เป็นประธาน
หนึ่งจุดสาม ประชุมสัมมนาสรุปผลการปฏิบัติงาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และแผนการปฏิบัติงาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก โดยมีนายสัตวแพทย์ณรงค์ เลี้ยงเจริญ ผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ ให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุมสัมมนาครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผสมเทียมทราบถึงผลการปฏิบัติงาน และมีส่วนร่วมในการสัมมนาถึงปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จ
หนึ่งจุดสี่ โครงการสาธิตและปฏิบัติการติดเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ ไมโครชิป วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก จัดโครงการสาธิตและปฏิบัติการติดเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ ไมโครชิป มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทราบถึงวิธีการและตำแหน่งที่ถูกต้องของการติดไมโครชิป รวมไปถึงการเรียกดูข้อมูล และสามารถอ่านรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญ และเป็นการเพิ่มปฏิบัติงานโครงการอนุรักษ์และพัฒนาการผลิตกระบือให้มีประสิทธิภาพ โดยฝึกอบรมในภาคทฤษฎี ณ ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก และในภาคปฏิบัติ ณ ฟาร์มบิ๊กไอฟาร์มควายไทย อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก สอง กิจกรรมสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วย ดี เอช เอช ยู มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วย ดี เอช เอช ยู ซึ่งมีเป้าหมายในการดูแลสุขภาพและแก้ไขปัญหาระบบสืบพันธุ์โคนม ในพื้นที่เขต หก มีหน่วย ดี เอช เอช ยู ทั้งหมด สี่ หน่วย ได้แก่ ศรีเทพ หล่มสัก ตากฟ้า และสุโขทัย โดยเข้าไปดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การแก้ไขปัญหาระบบสืบพันธุ์ สอง การดูแลสุขภาพสัตว์ สาม การจัดการฟาร์ม สี่ การจัดทำฐานข้อมูลฟาร์ม ห้า การตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำนม เป็นต้น โดยได้ดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผลการปฏิบัติงานทั้งหมด สามสิบเอ็ด ฟาร์ม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัว
นอกจากนี้เพื่อให้การดำเนินงานจัดการฟาร์มโคนมให้มีประสิทธิภาพ และส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วย ดี เอช เอช ยู ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก ยังได้มีมาตรการจัดทำฐานข้อมูลโคนมให้เป็นปัจจุบันให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกฟาร์ม โดยให้เจ้าหน้าที่ผสมเทียมในพื้นที่ดำเนินการติดเบอร์หูทองเหลือง และจัดทำบัตรประจำตัวโคนม ผทหนึ่ง บันทึกข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน โดยมาตรการดังกล่าวต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปติดตามผลการดำเนินงาน หากหน่วยใดดำเนินการได้น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีเหตุผล จะมีมาตรการลงโทษเป็นการต่อไป
ครับที่ผ่านมาเป็นการนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพียงส่วนหนึ่งของศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลกในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังมีการดำเนินงานในงานโครงการต่างๆอีกมากมายที่เราจะไม่นำเสนออย่างเช่น การทำงานวิจัยเกี่ยวกับกระบือซึ่งดำเนินงานร่วมกันระหว่างสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพิษณุโลก สวพพิษณุโลกมหาวิทยาลัยนเรศวรและสถาบันราชภัฏพิบูลสงครามพิษณุโลก ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินงานขอสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานวิจัยกับสวกอยู่นะครับเป็นต้นนะฮะ และในส่วนของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เราก็จะพัฒนางานผสมเทียม ให้มีการพัฒนายิ่งๆขึ้นไปเพื่อมุ่งหวังว่าให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและอาชีพการเลี้ยงสัตว์มีความมั่นคงยั่งยืนและมั่นคงต่อไปโปรดติดตามเราในปีการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อไปนะครับ
และทั้งหมดนี้ เป็นกิจกรรมหลักๆ ที่เราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการพัฒนางานผสมเทียม และวิทยาการสืบพันธุ์ รวมทั้งตรวจวินิจฉัย และแก้ไขปัญหาระบบสืบพันธุ์ ก็เพื่อให้เกษตรกรได้รับผลประโยชน์สูงสุดในการให้บริการของเราค่ะ แล้วกลับมาพบกับดิฉัน และรายการเรื่องเล่าชาวผสมเทียมได้ใหม่ในโอกาสต่อไป วันนี้ สวัสดีค่ะ
สัตว์แพทย์รุ่งเรือง ให้ชนะสัตว์แพทย์ รุ่ง